มาเด้อจ้า มากินย่างปลากด ปลากด ปลาธรรมชาติ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ปลากด ปลาขาว ของอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆ มีซุอย่าง มีปลากด มีซุแนวเด้อ ถ่ายให้ไล่ให้เบิ่ง สวนครัวเฮามีหมด
พุ้น มึงไปไล่ไปพุ้น ผักสะอม ผักงอข่า แล้วมึงก็ไล่ไปอันเขือนั่นนี่
ของ
ต้นนั้นใหญ่ๆ เนี่ยเฮ้ย
เออ
ต้นสายใหญ่ๆ นะ มึงไปใส่รถ
ต้นมะเขือก็มีแต่หมากพี่น้อง อุดมสมบูรณ์มากมายเลย ของบ้านเฮา อันนี้ต้นหยังน้อ ต้นชา ต้นชาพี่น้อง ปลูกไว้ใส่ต้มไก่ เฮ็ดกับข้าวใส่ อันนี้เบิ่งสะระแหน่ งามคัก ต้นสะระแหน่ กินกับลาบกับก้อย นี่ข่า ต้นข่า มีแต่แนวงามๆ พี่น้อง บ้านเฮาเนาะ อึดแนวกิน ต้นข่า บักสะอมก็งามคัก มีแต่ยอดงามๆ ส่ำสิกินเนาะ มะแข้งมะเขือ บ่ต้องซื้อ เออ ปลูกไว้หลังเฮือนครัวเลย เบิ่ง มะเขือพี่น้อง หน่วยมะเขือ หมากมันเป็นหมากดกคัก อยากกินหน่อไม้ก็หน่อไม้ก็มีเด้อจ้า หน่อไม้ หน่อไม้ก็มี มะเขือกำลังเป็นหมากน้อย อึดอยากหยัง มะเขือ หน่อไม้ก็มี อยากแกงหน่อไม้ก็หักหน่อไม้แกง อันนี้เดี๋ยวสิขยายต้นนี้ให้เบิ่งนะจ้าเด้อ งามคัก ต้นชา อันนี้พริก มีทุกอย่าง อันนี้มันกบเด้อจ้าพี่น้อง กบ เลี้ยงกบไว้กิน บ่ต้องซื้อ เลี้ยงกบ เลี้ยงกบ ต้มกบใส่ข่า
ใช่กบพร้อมด้วย อันนี้ก็ไม่กบอยู่กับหอมกับเงือน
อันนี้ต้นใบเตยนะจ๊ะ โอ้ย ขึ้นฮอดตะพงได้ใบเตยหอม เนาะ เตย ใบเตยหอมต้นบอน
บอนหวาน
บอนหวาน แกง อันนี้ของมักเด้อ อันนี้ของมัก อันนี้